ไหนเนิร์ด
พร้อมยังครับคุณครูครับ เอาเลยเนาะ
เออ
กินนมไหม อ๋อกินนมไหมครับคุณครูครับ มันไม่ได้อยู่ในสลิปใช่ไหม หรือกินตอนกลับหรือกินตอนกลับดีทีนี้ กินตอนกลับเนาะอ๋อแล้วกินนมตอนกลับนะครับวันนี้ นักเรียนเข้าห้องน้ำหรือยัง
เออ
เอากัดแม่กัด
เอาอย่างนี้ครูให้เข้าห้องน้ำห้านาทีเนาะพอไหม
เออ ไปกัดเขาได้เหรอ
พอไหมครับ เอาใครจะเข้าห้องน้ำยกมือ โอ้
เอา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 
วันนี้นักเรียนจะเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำ ห้านาทีอาคารนี้นะครับอาคารนี้เนาะเอาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ ใครไม่ไปนั่งอยู่กับที่นะลูกนะ นะครับฝ่ายพิธีการก็จะเตรียม
ไปแล้วแม่ แม่ระวังโดนเหยียบ แม่เด็กเขาวิ่งนะแม่เด็กเขาวิ่ง แม่ไปเอามา
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด เนิร์ดแทนคุณไปนู่นแล้วเนิร์ด นู่นนู่นนู่น นู่นแทนคุณไปนู่นแล้วนู่น
นู่น
มายกมา เนิร์ดยกมาแล้ว มาเร็ว มายกมาเออ
ให้ห้านาทีนะครับทุกคนครับให้นักเรียนเข้าห้องน้ำและกลับมานั่งที่เดิมนะครับ